เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ ก็ไปเจอกันได้หน้าโลตัส ไอ้ไม่ใช่เต้นแอโรบิกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อาจจะเต้นได้เซ็กซี่ไม่เท่าพี่อันอันนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรเซ็กซี่เลยค่ะ <laughs> พบกับฝันอีกเช่นเคยค่ะกับ B News นั่นเองนะคะ ที่จะให้สาวๆเนี่ยมารู้เรื่องราวแล้วก็ข่าวสารต่างๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสาวมีแฟนก็ให้แฟนนั่งดูด้วยกันได้นะ เพราะผู้ชายเนี่ยก็จะได้รู้ว่าผู้หญิงเขาชอบอะไร อยากจะติดตามชมอะไรนั่นเองนะคะ เจอกันเป็นประจำค่ะทางช่อง Beauty TV แห่งนี้เท่านั้นที่จะมีเรื่องราวมาฝากกันนั่นเองนะคะแล้วก็จะมี 5 เรื่อง 5 ราว 5 ข่าวออกมา ที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอยากปลอมตัวจังเลยอ่ะทุกวันนี้แบบ ไฮโซอ่ะรวยจังเลยอ่ะอยากจะแบบไปทำอะไรที่มันเหนื่อยๆบ้างอยากจะไปแบกปูนอยากจะไปขับรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยลองดูว่ามันเป็นสิ่งไม่ผิดกฎหมายค่ะเพราะงานนี้มีคนทำจริงๆแล้วนะคะเป็นนายกประเทศนอร์เวย์เขาปลอมตัวไปเป็นคนขับแท็กซี่แต่ไม่ได้ปลอมตัวเพื่อที่จะอยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของคนขับแท็กซี่เป็นยังไงแต่เป็นการหาเสียงของเขานั่นเองค่ะไปดูว่าหาเสียงครั้งนี้เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่าได้เป็นนายกหรือเปล่าก็คงได้เป็นแหละเขาบอกว่าเป็นนายกนอร์เวย์เนี่ยอะไปดูว่าตอนที่ขับแท็กซี่เนี่ยราศีจับหรือเปล่าค่ะ
I dag er det fredag, og jeg har gjort det jeg gjør nesten hver fredag.
แน่ ตอนนี้นะครับก็ผมก็ กำลังอยู่ที่เดี๋ยวเป็นการรายงานข่าวนะ
Jeg har deltatt i statsråd
เว็บไซต์ The Guardian ของอังกฤษค่ะเขาบอกว่านายเยนสโตเทนเบิร์กนะ
hos Men
นายกรัฐมนตรีนอร์เวย์ก็คือ
resten av dagen skal bli ganske
มีการลงพื้นที่หาเสียงแบบจะไป
annerledes enn fredager flest.
สำรวจประชาชนบ้างกัน เถอะ
Og jobben min som statsminister er det viktig
อยากจะแบบใกล้ชิด มากๆ เลยอะไรอย่างนี้ก็เลย
å få høre hva folk egentlig mener.
แปลกแหวกแนวค่ะ ปลอมตัวเป็นคนขับแท็กซี่อุ้ยคนขับแท็กซี่บ้านเขาแต่งตัวล้อหล่อเนาะ
Og er det ett sted folk virkelig sier hva de mener aller beste, så er det i taxien.
<laughs> ไม่ได้แบบว่าเสื้อฟ้าเหมือนบ้านเรานะก็รายงานเขาบอกว่าการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภานอร์เวย์เนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นนะคะเขาก็เลยลงทุนสวมเครื่องแบบพนักงานขับแท็กซี่อย่างที่เราเห็นเนี่ยคุณยายคุณหม้ออ๋อฉันจะไปที่นอนผู้ชายคนนี้หล่อด้วยก็บอกว่าอยากจะไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำเพียงวันเดียวนะคะก็ทำอยู่ระยะหนึ่งเพื่อที่อยากจะใกล้ชิดบุคคลแล้วก็ชวนคุยเหมือนเราไงเวลาเราขึ้นแท็กซี่อ่ะบางทีแท็กซี่ชอบชวนคุยระวังนะบางทีเขาเป็นนายกอบตแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้ชีวิตประจำวันของคนว่าอะไรยังไงนะคะงานนี้ค่ะก็ขับรถไปนะก็เป็นผู้นำนอร์เวย์ด้วยนะคะรับส่งทั่วกรุงออสโลเลยค่ะผู้โดยสารก็ พอผู้โดยสารจำได้ว่าไอ้ผู้นำของฉันอะไรอย่างเงี้ยความลับแตกแบบโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็หัวเราะออกมาอย่างที่เราเห็นนะเอ๊ะคุณนี่หน้าเหมือนนายกบ้านเรานะคะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่จริงๆด้วย อายจังเลยอ่ะเงี้ยครอบครัวนี้ <laughs> ก็แบบว่ามองนี่ผู้ชายคนนี้เริ่มเหล่เอ๊ะใช่ไหม คุณนายกปะครับใช่ครับอ๋อยินดีที่รู้จักครับเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็มีการทักทายเกิดขึ้นค่ะโดยนายสโตเทนเบิร์กก็อธิบายถึงการรณรงค์หาเสียงของเขาว่าการไปเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ย คือเราเนี่ยจะได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ได้รับข้อมูลจากผู้โดยสารก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่แท้จริงเนาะเหมือนเวลาเราคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับการหาเสียงด้วยวิธีนี้ค่ะพรรคแรงงานเขาบอกว่าได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งด้วยนะก็อาจจะเป็นพรรคของเขาถือว่าคราวนี้ค่ะเป็นการปลอมตัวที่ได้ผลนะแต่ก็ไม่ได้ผลตรงที่ว่าไปมีคนจำได้นั่นเองนะคะอาจจะแบบว่า เป็นคนที่หน้ามีเอกลักษณ์อะไรแบบนี้หน้าตาดีด้วยนายกบ้านเขาหล่อจังเลยนะคะก็ถือว่าลองดูแล้วกันว่านั่งแท็กซี่เราก็ลองมองซิว่า คนขับเนี่ย ดาราหรือเปล่าพี่โดมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเผื่อว่าเขาเบื่อแบบอาชีพซุปตาเขาก็เลยมาลองขับแท็กซี่ดูนะคะก็ลองสังเกตดูแล้วกันค่ะมาต่อกันที่เรื่องที่2วันนี้ฝันนำมาฝากเป็นคุณลุงตาบอดท่านหนึ่งนะคะวัย68แล้วแต่อยู่มาวันหนึ่งมองเห็นคือนึกไหมว่าคนเราเนี่ยเวลาตาบอดแล้วก็คงไม่คิดแล้วล่ะค่ะความใฝ่ฝันหรือว่า คงไม่คิดแล้วว่าจะ68แล้วเนี่ยจะกลับมามองเห็นนะคะแต่คราวนี้ค่ะกลับมามองเห็นนะคะหลังจากที่ พลัดตกบันไดเอ๊ะมันไปเกี่ยวอะไรกับระบบประสาทระบบสายตาการมองเห็นยังไงไปชมกันเลยค่ะว่าเกิดจากอะไรค่ะ เนี่ยนะคะคุณลุงท่านนี้ค่ะวัย 68 ปีแล้วนะคือเดลิเมลเขาบอกว่าคุณลุงชื่อปีแอร์พอลโทมัสนะคะจากแคนาดาเนี่ยคือเกิดมาพร้อมความผิดปกติของดวงตาของท่านอยู่แล้วเป็นตากระตุกค่ะคุณตาก็มีอาการแบบตากระตุกแกว่งไปแกว่งมาซ้ายขวา
Ben, les couleurs,
ซ้ายขวา ตลอดเวลาก็ไม่
ça, j'ai un peu de problème avec ça, là.
สามารถจะบังคับเส้นประสาทดวงตาได้นะคะ
Ben, j'en ai vu les fois que je voyais, ben, je les trouvais belles,
พอ แบบอยู่นานไปนานไปเนี่ยเส้นประสาท ตาก็รับความเสียหายค่ะ
c'était beauté,
จนทำให้มองไม่เห็นแต่2 ปีที่แล้วคุณ
mais,
ลุงพลัดตกบันไดในอพาร์ตเมนต์
tu sais, c'était pas,
คือร่างกายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแหละเพราะ
comment dire, donc,
ว่าคนตกบันไดถ้า
c'était pas tout la même chose, tu sais, c'était
เราตาดีตกบันไดเราก็ยังเจ็บใช่ไหมคะแต่ คุณลุงมองไม่เห็นเงี้ยตกบันไดไปก็เลยได้รับการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
pas pareil comme dès que je voyais auparavant. C'était
ก็
la réalité de la couleur, vraiment les couleurs en question.
ส่งตัว รักษาค่ะอย่างเร่ง ด่วนเลยโรงพยาบาลก็แปลกใจ คือโรงพยาบาลเนี่ย เห็นคุณลุงก็ต้องแปลกใจก็
C'était rouge, c'était vraiment rouge.
แพทย์ถามบอกว่าอาการ ปกตินอกจากศัลยกรรมรักษาบาดแผลแล้วคุณลุงต้องการที่จะรักษาตาไปเลยไหมอ้าว
C'était rose, c'était rose.
ลุงคิดมาตลอดเลยว่ารักษาไม่ได้อะก็นึกว่าจะแบบว่าเป็นจากเรื่องของธรรมชา
Oui, l'apprenti pouvait réapprendre tout.
ติแล้วก็ไม่มีทางรักษาหายแต่เนื่องจากการตกบันไดครั้งนี้เนี่ยต้อง รักษาตัวหมอก็เลยถามว่ารักษาตาไปพร้อมกันเลยทีเดียวไหม
C'est une affaire que j'ai continué, moi, à m'en encore de mes doigts parce que
ไหนๆก็ต้องรักษาอยู่ แล้วนะคะ ก็เลยเพิ่งรู้ตัวว่า อ๋ออาการตาบอดที่ตัวเองเป็นมาตั้งแต่
j'en ai encore de besoin
เกิดเนี่ยรักษาได้
pour apprendre. C'est mémoriser mes
จึงเข้าทำการ รักษาค่ะแล้วก็
affaires, là, n'importe quoi, là, essayer de mémoriser tout
มองเห็นนะคะ จนถึงทุกวันนี้แหละดวงตาคู่ใหม่ของคุณลุงค่ะ ทำให้คุณลุงก็
Faut que tu souffres avant de
ต้องเรียนรู้ ใหม่ นะเพราะว่า
savoir ce qu'il y en est.
ตั้งแต่เด็กมาก็แบบเป็นโรคสีเทามาตลอดนะคะแต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างอาจจะแยก
C'est malheureux, mais c'est
สีอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้นะคะแต่คุณลุงก็มีความสุขมากขึ้นแบบ เกือบ 100% เลยแหละฝันเชื่อแบบนั้นนะคะ
Nos arbres, là,
แล้วก็ยินดีกับคุณลุงด้วยนะคะได้ดวงตากลับคืนมา
on empêché ça. Ça, c'est
แล้วก็มองเห็นโลกอันสดใสแล้วก็น่าอยู่หรือเปล่าโลกใบนี้ของเรานั่นเองนะคะยินดีด้วยค่ะตอนแรกฝันก็นึกว่าเอ้ยเป็นเพราะตกบันไดแล้วแบบ
aussi.
ไปกระแทกตรงนี้แล้วเส้นมันกระตุกกลับมาที่เดิมมองเห็นอ๋อไม่ใช่ <laughs> คือว่ารักษาแล้วคือโรคนี้สามารถรักษาหายได้นะคะหรือว่าใครที่บอกว่าคนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติทางตามาแต่กำเนิดนะคะลองไปปรึกษาคุณหมอดีๆสิอาจจะรักษาได้ก็ได้ค่ะมาต่อกันที่เรื่องต่อมาเลยละกันค่ะคุณผู้ชมหนุ่มจีนเนี่ยเอาอีกแล้วอยู่ดีก็คิดสั้นนะคะสงสัยแบบอกหักรักคุดมั้งกระโดดตึกค่ะแต่ เมีย สงสัยงอนเมียเมียเนี่ยไปดึงบ็อกเซอร์ไว้ได้ทันตายละรอดหวุดหวิดแต่ดูซิว่าบ็อกเซอร์หลุดหรือเปล่าค่ะ <laughs> แหม ดูดิภาพที่เห็นเนี่ย คือว่าทางคลิปนี้นะคะเขาเปิดเผยคลิปออกมาเป็นนาทีชีวิตของนายหลิงซูอายุ 45 แล้วนะ ไม่รู้ว่าแบบ ไปทะเลาะอะไรกันยังไงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายค่ะ ภรรยาเนี่ยก็ดึงบ็อกเซอร์ไว้ได้ทันนะคะแต่ว่านายหลิงตัดสินใจจะกระโดดลงมาจากชั้น 6 ของอพาร์ตเมนต์คิดดูดิที่มณฑลจี้หลินนะคะทางตอนเหนือของจีนแหละโชคดีที่แบบ เมียหันมาเห็นว่างั้นเถอะนะคะหันมาเห็นก็วิ่งมาคว้าบ็อกเซอร์ของเขาไว้ได้ค่ะแล้วก็ คุณภรรเมียเนี่ยก็ตะโกนให้คนอื่นมาช่วยนะคะแต่ประตูห้องล็อกค่ะตำรวจและหน่วยกู้ภัยก็เลยต้องใช้เวลานานกว่า 20 นาทีเฮ้ยแล้วแบบถ้าสมมติ <laughs> คุณผู้ชมลองนึกดูถ้าสมมติว่าบ็อกเซอร์ยานนะแล้วภรรยาดึงบ็อกเซอร์ไว้ก็ไม่น่าจะรอดชีวิตนะคะแต่สงสัยแบบยางยืดในบ็อกเซอร์ของเขาคงดีอ่ะคงซื้อมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยดึงไว้ได้นะคะ <laughs> ก็เนี่ยแหละค่ะการที่เราจะฆ่าชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่บาปมากนะคะเขาบอกไว้ว่าเป็นสิ่งที่บาปมากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าคิดสั้นเด็ดขาดทุกสิ่งเนี่ยมีทางออกนะคะดูสิคุณผู้ชมเห็นไหม ดึงบ็อกเซอร์แบบแนวนอนอะเหมือนแบบ ซูเปอร์แมน นะ แล้วดีนะถ้าเกิดโดนถ้าเกิดว่าภรรยากลายเป็นดึงชายบ็อกเซอร์ก็หลุดแล้วก็เสียชีวิตนะก็กลายเป็นแบบ แถวบ้านเรียกว่าตายอนาจาร แต่อันนี้พอดีแบบดึงตรงยางยืดไว้ไงนะก็กลับไปดีกันเถอะอย่างงอนนิดๆหน่อยๆไปโดดตรงโดดตึกนะคะไม่ดีมันดูรุนแรงจนเกินไปนะคะเด็กๆดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะลูกนะคุณพ่อคุณแม่ให้คำแนะนำนะคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะตอนนี้เนี่ยทางกองทัพสาวบราไร้สายเฮ้ยเข้ามาเป็นกองทัพเลยเหรอทำยังไงอะก็บราไร้สายไงก็เลยเดินอวดอกกันเลยนะคะเป็นการโปรโมทสินค้าคราวนี้ทำกลางกรุงลอนดอนเลยค่ะอุ้ยผู้ชายหลายคนอยากดูแล้วสิสงสัยผู้หญิงไม่ค่อยอยากดูสักเท่าไหร่ข่าวนี้ไปดูซิว่าอวดอกกันแบบไม่มีอะไรเลยเหรอหรือว่าถอดเฉพาะสายหรือยังไงค่ะ แหม บาไร้สายจ้าเช็ดน้ำลายกันด้วยนะคะก็ใส่แบบว่าเป็นเขาแบบแปะเขาเรียกว่าอะไรก็บาไร้สายแหละแต่ว่าถ้าพูดที่เข้าใจง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยแฟชั่นที่ใส่เสื้อผ้าเว้าหลังมันเยอะถ้าใครที่ใส่ชุดชั้นในแล้วแบบเห็นชุดชั้นในมันดูไม่งามก็เลยต้องมีการแปะแบบนี้นะคะแปะทางด้านหน้าอกเนี่ยนะคะเพื่อให้สวมใส่เสื้อผ้าโชว์หลังได้สวยงามแต่ก็ต้องมีอกด้วยป่ะ เฮ้ยแต่บางคนก็ไม่ได้มีนะเขาแปะแล้วก็ดูโอเคนะคะแต่หุ่นแต่ละคนเนี่ยโหสุดยอดนางแบบทั้งนั้นเลยค่ะงานนี้เมื่อกองทัพสาวเปลือยท่อนบนค่ะออกมาอวดนะคะเดินอวดหน้าอกอาร่ารามกันเลยแต่ว่าก็ไม่ได้โป๊เปลือยอย่างที่เราคิดกันตอนแรกนะเพราะว่าสองเต้าของเธอค่ะถูกปกปิดไว้ด้วย หอยเขาให้ชื่อว่าเป็นหอยสองฝาเอ้ยไม่ใช่เป็นชุดชั้นในแบบเกาะอกนะคะก็เป็นการกระชับทรวงอกแล้วก็เหมือนแบบเวลาเราใส่ชุดราตรีที่เว้าลึกๆอย่างเงี้ยเราใส่แบบนี้แล้วก็เป็นการดันให้ดูมีร่องอกมากยิ่งขึ้นด้วยนะแล้วก็เป็นแคมเปญเปิดตัวชุดชั้นในใหม่นะคะของ Invisibra ค่ะจาก ราวาเรียนะเป็นเบาะแบบบาร์แบบว่าไร้สายอย่างที่เราเห็นนะคะก็ง่ายต่อการใส่นู่นใส่นี่ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเหมือนแบบเสริมซิลิโคนเกรดเดียวกับที่ใช้ในการศัลยกรรมด้วยนะคะด้านในก็จะเป็นกาวแบบพิเศษค่ะจากเยอรมนีแปะปุ๊บถึงแม้ว่าคุณจะแบบ เหงื่อไหลใครย้อยหรืออะไรก็ตามแต่ไอ้บราที่เกาะอกหรือว่าแปะอยู่ที่อกคุณเนี่ยไม่หลุดร่วงลงมาอย่างแน่นอนนะคะเป็นการเปิดแคมเปญที่เปลี่ยนจากการเดินบนรันเวย์หรือว่าเดินบนเวทีเนี่ยมาเดินตามท้องถนนแทนค่ะแต่งานนี้เนี่ยรู้สึกว่าคงต้องมีการถ้าเป็นที่เมืองไทยก็ต้องเคลียร์กับเทศกิจ <laughs> เคลียร์กับเทศบาลเคลียร์กับฟุตบาทอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะอยู่ดีจะมาเดินท่งๆไม่ได้นะและที่สำคัญคนไทยหาหุ่นน่ามองแบบนี้ยากอะทำไมคนไทยชอบมีไขมันก็ไม่รู้ทั้งที่ฝรั่งเขากินแฮมเบอร์เกอร์กินอะไรขนมปังแต่คนไทยมีพืชผักเยอะแยะผลไม้เยอะแยะเลยแต่ทำไมถึงแบบอ้วน เพราะฉะนั้นเราต้องหันมา 1 2 3 4 5 6แต่คนไทยชอบลงพุงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยต้องมาออกกำลังกายนะคะ Abdominizer เหมาะที่สุดเลย แล้วก็ติดตามได้ใน Beauty TV มีการแอบแฝงนิดหน่อยนะมาข่าวสุดท้ายในวันนี้ค่ะส่งท้ายกันเลยแล้วกันนะไปดูคุกกันดีกว่าใครอยากอยู่ในคุกยกมือขึ้นคงไม่มีใครอยากอยู่แต่ที่นี่ไม่แน่คุณอาจจะอยากไปก็ได้คุกในสหรัฐจ้ะเขาเปิดห้องขังหรู นักโทษที่แบบ ต้องรวยแหละนะถึงจะไปอยู่ได้คืนละ 4,800 บาทก็ไม่แพงนะแต่ไปดูว่าจะหรูขนาดไหนคุ้มหรือเปล่าจ่าย 4,800 แล้วเนี่ย
Why would anyone pay to stay in jail?
นี่ไงนี่ไงนะคะ
Special treatment for some Bay Area criminals with a little extra cash.
คุก ไหนดูเซ เดินเข้าไปปั๊บ
We're going to go in and look at the inmate worker room.
ก็จะมีคำแนะนำ โน่นเน่
Being in jail is bad enough, but to actually pay to stay in one?
เปิดประตูเข้าไปแท นคือ เรือนจำในฟรีมอนต์แคลิฟอร์เนีย
So this is one of our pods.
The Bay Area's first pay-as-you-go jail in Fremont is $155 a night,
สหรัฐค่ะ กำลังจะเสนอ สิทธิพิเศษให้นักโทษคดีอาชญากรรมด้วยนะ ในการ เข้าพักที่ห้องคุมขังที่แบบ
the cost of a three-star hotel.
เงียบ
Well, you do get cable TV, but you don't get a warmth at the end of the day.
สงบเหมือนคุณ อยู่ในโรงแรม 5 ดาวไม่ถึง
Make no mistake, this is a standard jail with standard issue mattresses.
โรงแรม 3 ดาวก็พอค่ะ แล้วก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนคนปกติทั่วไปนะแต่ต้องยอมจ่าย
It's not bad. It's not great either. Shared showers with minimal privacy.
155 ดอลลาร์สหรัฐหรือ ประมาณ
At least it's warm.
4,800 บาทนะคะโดย Lieutenant มาร์คเดเวียนค่ะเจ้าหน้าที่จากกรมตำรวจฟรี
Not very warm, though. Game tables,
มอนต์เนี่ยเขาบอกว่า
cable TV, and a widescreen with a remote.
นักโทษ ที่จะได้รับอนุญาตให้เข้า พักในเรือนจำที่ฝันได้บอกไป
Yes, in HD. Do not expect room service, fresh linens, or a mint on your pillow.
เนี่ย ต้องเป็น นักโทษที่มีความผิดในอาชญากรรมเท่านั้นทำไม
The only other thing that you're really paying for is just
ต้อง อาชญากรรมด้วยเกี่ยวอะไรแล้วก็ต้องได้รับคำอนุญาตจากศาลด้วยนะคะ
the smallness and the quietness of the facility.
นอกจากนี้เนี่ยพวกเขาต้องแบบผ่านการทดสอบร่างกายตรวจวัณโรคสืบ
The $10 million building was meant to house minimum security inmates from the county jail
ประวัติเคยมีพฤติกรรมใช้ ความรุนแรงใน
to come and stay and do landscaping, laundry, and other work around the property.
อดีตหรือไม่เอ้า แล้วเป็นนักโทษอาชญากรรมยังไงอะ
But that never happened, leaving Fremont with a brand new, sparkling, unused jail.
โอ๊ยงง คือเรือนจำ ที่นี่เนี่ยเขาก็ เป็นเรือนจำ พิเศษนะคะสร้างมาตั้งแต่ปี
We
2543 แล้วค่ะมี
are the trustees of
เตียงนักโทษ 54 เตียงบางคน
a large facility that was paid for by taxpayer money,
ก็อาจจะไม่อยากรู้แต่ ว่า ให้เป็นความรู้แบบเสริม ไปนะไม่ต้อง
and we need to be good stewards of that investment
ไปแบกใส่บ่า ก็สามารถรองรับนักโทษได้ 96 คนเองนะ
and maximize its use and its efficiency
น้อยมาก และนักโทษต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้เข้าพัก
for the taxpayer.
The city says pay-as-you-go jail isn't about elitism, it's about return on investment.
เรือนจำแห่งนี้ก็จะ ได้รับปฏิบัติแบบว่า เหมือนเราไป พักผ่อนในโรงแรมคุณไม่ต้องแบบเหมือนนักโทษ
There is a cost to government,
ทั่วไปอะไรอย่าง
and that cost, where appropriate, should be borne by the people that are
นี้ที่แบบ เข้าไปแล้วแบบ เตียง
using the program and the facility.
ส้วม โต๊ะกินข้าวอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
In Fremont, Kip Doe, KPIX 5.
นะคะอย่างที่เห็นก็เหมือนเราอยู่โรงแรมก็จะมีแยกสัด
The jail upgrade is only open to misdemeanor offenders who get a judge's okay.
แยกส่วนอย่าง ดีนะคะมีโทรทัศน์ เคเบิลด้วยนะ
Why would anyone pay to stay in jail?
มีโทรศัพท์มีเตียง
Special treatment for some Bay Area criminals with a little extra cash.
มี อาหาร
We're going to go in and look at the inmate worker room.
ห้องพัก ไร้กลิ่นโอ้ โห
Being in jail is bad enough, but to actually pay to stay in one?
อยู่อย่าง สบายเลยอะอย่างนี้ คนก็ไม่กลัว ติดคุกก็ดิ
So this is one of our pods.
คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะไม่อยากติดคุกไงเพราะว่ามันไม่น่าอยู่นึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าทำคุกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่เป็นไรทำผิดเดี๋ยวก็ชิวๆน่ะก็
The Bay Area's first
4,800 ก็นอนไปสบายๆอยู่อย่างแบบสบายๆนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าเงินมีจ่ายหรือเปล่าเพราะเขาคิดเป็นคืนละ 4,800 มันก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะต้องแบบรวยจริงๆนะเพราะว่าการติดคุกมันไม่ได้ติดวัน2วันอะไรอย่างนี้นะเรือนจำด้วยนะคะก็ต้องแบบโทษเป็นปีๆกันไปนะคะแต่อย่าไปติดเลยอยู่บ้านเนี่ยสบายสุดแล้วอยู่ดีจะไปอยากอยู่คุกทำไมใช่ไหมคะอยู่บ้านเราก็ บ้านเราก็โรงแรม3ดาวก็เท่าไหร่คือละพันอะไรอย่างเงี้ย สบายๆติดริมทะเลด้วยอะชิลเวอร์นะสมลมแบบซ่าซ่าไม่ต้องแบบนอนคุกนะคะน่ากลัวออกอย่าไปทำผิดกันเลยค่ะนี่นะคะก็คือ5เรื่องที่ฝันนำมาฝากใน B News ของเราค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรับชมออนไลน์นะคะหรือว่าจะทางย้อนหลังก็ได้ทาง YouTube ของเราค่ะ search เข้าไปว่า BeautyChannelONNET นะคะก็จะมีรายการของเรานี่แหละค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่ฝันนำมาฝากพร้อมกับ B News ได้เลยนะคะรวมถึงค่ะติดตามชมแบบนี้นะคะทางหน้าจอทีวีของคุณนี่แหละทางช่อง Beauty TV นั่นเองนะคะหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเราทาง Facebook ก็ได้ค่ะ facebook.com/beautytv นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของ ชื่ออะไรเดียกิมลังละนาละพกกับหมานากับ B News นาวันนี้ไปกองอาเซียเซีย สวัสดีค่ะ